สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็คงจะเป็นประเด็นในการตอบข้อสงสัยจากพี่นักกรนะครับที่ได้ติดตามทางรายการวิทยุในรายการเปิดความรู้คู่เกษตรกรหรือว่าในส่วนของช่องทางทาง YouTube และ Facebook ของชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรี รวมถึงในส่วนของในกลุ่มไลน์ต่างๆ ประเด็นคำถามก็คือ พี่นักกรนั้นมีข้อสงสัยว่าจริงหรือไม่ ที่ว่าหลังจากการทำสารทุเรียนแล้วการกินอาหารของทุเรียนจะน้อยลง ไม่ค่อยรับปุ๋ย จริงๆแล้วเป็นอย่างนั้นใช่หรือไม่ ก็อยากจะหาคำตอบและฟังแง่มุมในความคิดซึ่งก็คิดว่า น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนชาวสวนทุเรียนในหลายท่านที่เราควรจะมีการใช้ปัจจัยให้น้อยลงหรือใช้เป็นปกติหลังจากทำสารแล้ว นี่เป็นประเด็นข้อสงสัยเป็นลักษณะของคำถามในเชิงเทคนิคนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาทำความเข้าใจนะครับว่าในเรื่องของพฤติกรรมในการเจริญเติบโต ของทุเรียน กับในส่วนของประเด็น ฮอร์โมนตัวแพคโควิตาโซนหรือสารทุเรียน ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจครับว่าการให้สารทุเรียนหรือฮอร์โมนตัวแพคโควิตาโซนนั้น ก็คือฮอร์โมน GA หรือ gibberellic acid จะถูกควบคุมด้วยฮอร์โมนตัวนี้ เพราะฉะนั้น ในเจตนาหรือในคุณสมบัติของสารเหล่านี้เมื่อเราให้จะไปตรงจุดไหนไม่ว่าจะ ให้ทาง โคนต้นให้ทางลำต้นหรือพ่นทางใบก็แล้วแต่เขาก็จะไปสะสมอยู่ที่ยอดเพื่อควบคุมฮอร์โมน GA หรือ gibberellic acid นี่คือบทบาทแค่ตรงนี้เท่านั้น ส่วนในด้านของกรณีที่พี่นักกรได้สอบถาม ประการต่อมาก็คือ กรณีของการเจริญเติบโตหรือการให้อาหารหรือการให้ปัจจัยพี่น้องเกษตรกรครับเราต้องเข้าใจอยู่เรื่องหนึ่งนะครับว่า พฤติกรรมในการเจริญเติบโตของทุเรียนนั้นเราแบ่งออกเป็น3ระยะ ระยะที่1คือตอนช่วงเริ่มแตกใบอ่อนก็คือ30วันแรก นั่นคือระยะที่กำลังเพิ่มปริมาณใบเพิ่มขนาดเพิ่มความกว้าง จำนวนใบ เป็นระยะที่1ส่วนระยะที่2ก็คือ30วันไปถึง60วันก็จะเป็นลักษณะของความกว้างความใหญ่ความยาวความหนา ส่วนระยะที่3ก็คือ60วันไปถึง90วันเป็นระยะที่เขาเก็บสะสมความสมบูรณ์กระบวนการผลิตพลังงานเพื่อการเจริญเติบโตหรือที่เราเรียกกันว่าสะสมความสมบูรณ์ ดังนั้น ถ้าเราย้อนกลับดูในประเด็นคำถามก็คือการให้ตัวฮอร์โมนตัวแพคโคบิตาโซน แล้วทุเรียนจะกินปุ๋ยน้อยลงใช่หรือไม่คำตอบคือไม่ใช่ครับ เพราะอะไร ผมมีตัวอย่างอยู่เรื่องหนึ่งดีอยากจะเล่าให้ฟังก็คือว่าโดยพฤติกรรมของทุเรียน พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนจะเห็นครับว่าเวลาที่ทุเรียนแตกใบอ่อน เขาจะถ่ายใบเก่า อาการถ่ายใบเก่าก็คือเป็นการพิสูจน์ให้รู้ว่า พลังงานในต้นเขาไม่มีเขาจะต้องดึงจากใบเก่าไปใช้ในใบรุ่นใหม่เพื่อการดำรงชีวิตอันนั้นคือการถ่ายใบรอบที่1ส่วนในการถ่ายใบรอบที่2ก็คือเมื่อใบมีอายุ30วัน30วันนั้นเราจะเห็นว่าเมื่อใบกลางเต็มที่จะมีการถ่ายใบรอบที่2หรือถ่ายใบอีกครั้งหนึ่งครั้งที่1ไม่ถ่ายก็จะมาถ่ายตอนนี้นั่นเป็นคำตอบว่า พลังงานที่อยู่ในต้นเนี่ยเขาไม่เพียงพอต่อการเจริญเติบโตจึงมีความจำเป็นที่จะต้องดึงจากใบเก่าเพื่อไปในใบรุ่นใหม่ เพื่อให้ใบรุ่นใหม่นั้นเป็นตัวที่จะ เจริญเติบโตและสร้างพลังงานต่อไป คำตอบนี้เป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่า จาก30วันไป ทุเรียนยังคงต้องใช้พลังงาน ทีนี้ในความหมายที่ยังคงต้องอธิบายต่อก็คือว่า คำว่าพลังงานหรือปุ๋ยก็คือธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมหรือปัจจัย เราต้องเข้าใจนะครับว่าเราจะต้องมีสองส่วนส่วนที่หนึ่งก็คือการที่เรามีธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมอยู่ในทางดินคือการให้ทางระบบรากซึ่งเป็นการเจริญเติบโตโดยธรรมชาติเราให้1ครั้ง15วัน20วันเขาก็ใช้ประโยชน์แล้วก็ใช้ไปเรื่อยๆตามคุณสมบัติของปุ๋ย นั่นคือประเด็นที่ การดูดซับทุกวันทุกเช้าเมื่อมีแสงอาทิตย์ ส่งสัญญาณมาที่ใบใบก็จะเปิดสวิตช์ปั๊มน้ำระบบรากก็จะดูดสารอาหารขึ้นไปเพราะฉะนั้นเขาต้องใช้ทุกวัน และใช้ไปจนกระทั่งถึงจุดสมดุล ประการต่อมาในลักษณะของปัจจัยที่เป็นการพ่นทางใบ ในการพ่นทางใบนั้นเป็นการตกแต่งหรือ เสริมเติมเข้าไป เพื่อที่จะให้การพัฒนาคุณภาพของใบนั้น มีใบมากขึ้นมีใบใหญ่ขึ้นมีใบสมบูรณ์ขึ้นมีใบที่เจริญเติบโตได้เร็วขึ้นอันนี้จะเป็นปัจจัยเสริมเชิงตกแต่ง ในการตกแต่งเหล่านี้เนี่ยมันมีทั้งการเพิ่มใบมีการเพิ่มสีเขียวในการเพิ่มพลังงานต่างๆ อันนี้คือปัจจัยทางใบ ดังนั้น ในประเด็นในคำแนะนำส่วนใหญ่เนี่ยพี่ทศกรจะเห็นนะครับว่าเวลาที่เราจะใช้ปัจจัยทางใบนั้น30วันแรก เพิ่มปริมาณใบ ให้มาก30วันที่2คือ60วันเพิ่มขนาดใบและ30วันต่อมาถึง90วันก็คือทำให้ใบใหญ่ใบแข็งแรงมีการสมบูรณ์ ในความหมายของการที่อธิบายตรงนี้เพื่อจะแสดงให้เห็นว่าโดยพฤติกรรมโดยการเจริญเติบโตธรรมชาติ อาหารทางดินเขาดูดขึ้นทุกวัน ดังนั้นจึงเป็นคำตอบที่แสดงให้เห็นครับว่าในความหมายของผู้ที่ อาจจะสื่อสารมาว่าหลังจากให้สารแล้ว ทุเรียนจะไม่กินปุ๋ยทุเรียนจะไม่กินอาหารเราไม่ต้องให้เพื่อการประหยัด พี่น้องเกษตรกรครับนั่นเป็นความเข้าใจที่อาจจะเกิดขึ้นจาก ข้อมูลบางส่วนที่ได้รับมาซึ่งไม่ถูกต้อง ผม มีเรื่องราวที่เล่าให้ฟังอยู่เรื่องหนึ่งก็คือว่า กรณีนี้เนี่ยถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ครับ เพราะอะไร เพราะว่า กรณีที่เรามีการให้สารผิดพลาด หมายความว่าพ่นทางใบแล้วเผื่อไปทางดินลงไปทางระบบราก รากก็จะเป็นรากปม เมื่อรากได้รับสารฮอร์โมนตัวนี้เขาก็จะสะสมที่ยอดที่หมวกรากรากก็จะไม่ทำงานเมื่อระบบรากไม่ทำงานมันก็จะกลายเป็นตัวที่ไปตรงกับ คำที่ได้กล่าวว่าเขาไม่กินอาหาร นั่นคือผลกระทบที่รุนแรงและก็ร้ายแรงมากสำหรับกรณีการให้สารผิดพลาด ดังนั้น ในประเด็นคำถามตรงนี้ ก็น่าจะเป็นที่เห็นชัดนะครับว่า ทุเรียน หลังจากทำสารไปแล้ว ภายในระยะเวลา 45 วันถึง 60 วัน เขายังมีความต้องการในการใช้พลังงานเพื่อการเจริญเติบโตทุกวันทางระบบราก ส่วนทางใบอันนี้ขึ้นอยู่กับต้นทุนอยู่กับวิธีการอยู่กับเทคนิคการจัดการของพี่น้องเกษตรกรที่จะไปตกแต่งหรือไปเสริมเติมแต่งเข้าไปบางครั้งก็เป็นเชิงสนับสนุนบางครั้งก็เป็นเชิงบังคับ อย่างเช่น เราคำนวณแล้วว่าใบทุเรียนเราจะไม่แก่พอเราก็ต้องไปเร่งให้ใบแก่ก็จะเป็นปัจจัยอีกกลุ่มหนึ่ง เราคำนวณแล้วว่า ทุเรียนของเรา ยังไม่สมบูรณ์พอเราก็ต้องเพิ่มปริมาณใบไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นในประเด็นตรงนี้จึงเป็นคำตอบที่สามารถที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกรได้เข้าใจ ว่าหลังจากที่เราทำสารไปแล้ว พืชหรือทุเรียนยังคงต้องการธาตุอาหารต้องการปัจจัยในการส่งเสริมการเจริญเติบโต ต่อไป จนกระทั่งถึงจุดสมดุล คำว่าจุดสมดุลหมายถึงมีความสมบูรณ์เพียงพอมีระดับใบแก่ไม่มีใบอ่อนมีระดับของไนโตรเจนต่ำลง และมี คาร์โบไฮเดรตสูง มีฮอร์โมนในส่วนของไซโตไคนินมากขึ้นแต่ฮอร์โมนจิบเบอเรลลิก acid ลดลง ก็จะถึงระยะเวลาเปลี่ยนพฤติกรรมไปในเรื่องของการขยายพันธุ์ เมื่อไปถึงจุดตรงนั้นแหละครับจึงเป็นคำตอบที่อาจจะตรงกับคำถามว่าในระยะนั้น สิ่งที่เขาใช้เนี่ย ต้องเข้าใจนะครับเป็นพลังงานที่ผ่านกระบวนการผลิตจากใบผ่านกระบวนการเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนธาตุอาหารเปลี่ยนอากาศเปลี่ยนธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมเปลี่ยนเป็นรูปพลังงานแล้วย้ายลงมาพลังงานเหล่านั้นคือพลังงานเพื่อการเจริญเติบโต ไม่ใช่ ปุ๋ยที่เราใส่ปัจจัยที่เราพ่นนะครับอันนั้นคือ เปรียบเสมือนกับตัวส่วน ที่จะ ต้องไปแปรสภาพให้เป็นพลังงานอีกครั้งหนึ่ง เมื่อกระบวนการสะสม เพียงพอแล้วตรงจุดนี้แหละครับเป็นจุดที่ เราเองก็ต้องเข้าใจว่าบางครั้งผมเคยนำเสนอไปแล้วว่าเราอย่าไปขยัน ผิดเวลาผิดจังหวะ เพราะอะไรเพราะในช่วงระยะเวลาที่ทุเรียนกำลังจะเปลี่ยนการเจริญเติบโตจากทางในการทางร่างกายทางลำต้นมาเป็นเรื่องของการขยายพันธุ์และการออกดอกเรา กลับไปให้ปัจจัย เรากลับไปสนับสนุนปัจจัยเรากลับไปจัดการเปลี่ยนโครงสร้าง ให้เป็นเรื่องของการเจริญเติบโตทางลำต้น ซึ่งตรงนั้นแหละครับเป็นจุดสำคัญ กรณีที่เป็นมุมมองของผู้นำเสนออาจจะมองในมุมนี้คือ ย้ำว่า เมื่อถึงจุดสมดุลแล้วปัจจัยเราควรจะหยุดพักควรจะหยุดให้เราจะต้องไม่ขยันผิดเวลาเราจะต้องไม่ให้ปัจจัยผิดเวลาปล่อยให้เขามีระยะเวลาในการสะสม ในส่วนของกรณีถ้าเราไปให้ เหมือนกับในปีที่ผ่านมาที่ผมได้อธิบายไว้แล้วนะครับว่า ในช่วงจังหวะ ที่อากาศเขากำลังเอื้ออำนวย ปรากฏว่าเรา ไปดูแลบำรุงให้ปัจจัยเต็มที่ สิ่งที่เกิดขึ้นคือการแตกใบอ่อน เมื่อทุเรียนแตกใบอ่อนก็ย่อมออกดอกไม่ได้ นี่คือน่าจะเป็นประเด็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการนำเสนอข้อมูลในลักษณะดังกล่าวก็เลยอธิบายให้เป็นความรู้ความเข้าใจในเช้าวันนี้ครับ ช่วงนี้พักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
โทนิก อะโทนิกคือสาร NC พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน ใช้อะโทนิกที่อัตรา 2-10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร เป็นประจำ เพื่อผลของท่านจะได้โตไว ให้ผลดกรูปทรงดีอะโทนิกได้รับการไว้วางใจจากเกษตรกรมากว่า 50 ปี บริษัทเจียไตจำกัดนำสิ่งดีๆ สู่เกษตรกร
ถูกต้อง ต้องประหยัดประโยชน์แล้วประอะไรนะอ๋อประกันคุณภาพ
ต่อไปเป็นรายงานข่าวในช่วงสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ บริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด ขอให้พี่น้องชาวสวนทุกท่าน หันกลับมามองต้นทุนการผลิต และการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้น เพื่อจะได้มีกำไรสูงสุด
ใช่ใช่เพราะเราใช้ปุ๋ยไบโอเมอร์มาตลอด ทั้งสูตรกระตุ้นใบ 30 12 12 บำรุงใบก็ 20 20 20 สะสมการออกดอกใช้สูตร 7 23 34 แถมยังมีเอ็กซ์ตร้าเคที่ละลายน้ำเยี่ยม คุณภาพดี มีกำไรทุกปี
หาซื้อปุ๋ยไบโอเมอร์เอ็กตร้าเคได้ที่ร้านเคมีเกษตรทั่วไปและชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนการเตรียมต้นทุเรียนให้แตกใบอ่อนดี หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว ทางดินควรให้ปุ๋ยให้น้ำพร้อมกับการราดสารกระตุ้นระบบรากเคโมติน เคโมตินจะช่วยสร้างรากใหม่ให้มาดูดกินปุ๋ย ต่อจากนั้นทางใบฉีดพ่นเทนเนอร์และไฮพาวเวอร์ 2177 พ่น 2-3 ครั้ง จะทำให้ต้นทุเรียนแตกใบอ่อนเร็ว และสม่ำเสมอทั่วทั้งต้น อย่าลืมเตรียมต้นทุเรียนให้แตกใบอ่อนดี ใช้เทนเนอร์ไฮพาวเวอร์ 2177 และเคโมตินผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอป
ป้องกันกำจัดโรครากเน่าโคนเน่าผลเน่าในทุเรียนต้องโฟลีอาฟอส400 เท่านั้นโฟลีอาฟอส400 ได้รับการรับรองผลจากทางราชการให้ใช้ฉีดเข้าต้นทุเรียน โดยเฉพาะเจ้าเดียวในประเทศไทย และโฟลีอาฟอส400 ยังได้รับการพิสูจน์แล้วจากเกษตรกรทั่วโลก ด้วยประสิทธิภาพของสาร MDKP ที่บริสุทธิ์ด้วยน้ำใส ไร้ซึ่งการปลอมปนของสีต่างๆ สินค้าคุณภาพราคายุติธรรม ของบริษัทกรีนลีฟจำกัดเท่านั้น มีจำหน่ายที่ร้านเคมีเกษตรชั้นนำทั่วประเทศ
ผลิตภัณฑ์ TK ซอยเป็นชุดอาหารเสริมทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ที่ได้พิสูจน์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ในการสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงกับพืชไม้ผลหลายชนิด สามารถฟื้นฟูสภาพต้นหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างรวดเร็ว เห็นผลได้ภายใน 15 ถึง 30 วัน สามารถใช้ได้กับระบบน้ำหรือเครื่องฉีดพ่นยาเคมี โดยปรับเป็นละอองหยาบๆฉีดพ่นไปที่ดิน บริเวณรากฝอย ชายพุ่ม ทุกๆ 20 ถึง 30 วัน เพื่อสร้างความสมบูรณ์ของใบ ระบบราก ลำต้น กิ่งก้าน รวมถึงสะสมอาหารเพื่อการออกดอกติดผล และผลผลิตที่มีคุณภาพ TK ซอย 1 TK ซอย 2 TK Plus ชุดธาตุอาหารพืชทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร
มาแล้ว มาแล้ว พบกับปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสเป็นปุ๋ยซัลเฟตแท้แท้100%จากประเทศเยอรมนี ใช้กระบวนการผลิตแบบ Mix Acid ทำให้ปุ๋ยตอบสนองต่อทุเรียนและไม้ผลได้ดีเยี่ยม ปุ๋ยบาวคอน เม็ดแกร่ง เม็ดดี ไม่มีฝุ่น ขนาดเม็ดปุ๋ยสม่ำเสมอ หว่านง่าย เต็มไม้เต็มมือ หว่านแล้วกระจายตัวดีธาตุอาหารละลายง่าย ละลายดีธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมครบในเม็ดเดียว ทุเรียนและไม้ผลต่างๆ ดูดกินได้ไว ปุ๋ยตอบสนองรวดเร็ว และเป็นประโยชน์ต่อเนื่องยาวนาน ความเค็มต่ำเป็นมิตรกับระบบราก เพราะเป็นปุ๋ยซัลเฟต 100% ปุ๋ยบาวคอน ตราคอมโปเอ็กซ์เพรสมีด้วยกัน 3 สูตร 20 10 10 ฟื้นต้นทำใบใหม่ 12 11 18 สะสมอาหารเบ่งผูบำรุงลูก 15 5 20 สร้างน้ำหนักเพิ่มคุณภาพผลผลิตส่งเสริมรสชาติกลิ่นสี ปุ๋ยที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำต้องปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสจากประเทศเยอรมนี มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน เราฟังสาระต่อจากในช่วงที่1กันต่อได้เลยครับ ทั้งหมดเราก็จะเป็นคำตอบจากคำถามแรกนะครับว่า ทุเรียนหลังจากให้สารแล้วเขาจะไม่รับปุ๋ยไม่รับอาหารไม่รับปัจจัยจริงหรือไม่คำตอบคือไม่จริงนะครับเรายังคงต้องให้ต่อเนื่องทีนี้ก็มีประเด็นคำถามสืบเนื่องต่อกันเช่นเดียวกันว่า กรณีหลังจากให้สารแล้วเนี่ยเราควรจะใช้ปัจจัยอะไร ที่จะทำให้การทำทุเรียนของเราในการทำสารประสบความสำเร็จ คือถ้าจะพูดถึงหลักการสำคัญ ให้พี่น้องเกษตรกรได้เข้าใจเราก็จะพูดในทำนองว่าเป็นปัจจัยชุดสะสมความสมบูรณ์ คำว่าสะสมความสมบูรณ์หมายถึงเป็นกระบวนการที่จะทำให้ใบนั้น มีความสามารถในการ ผลิตพลังงานได้มากขึ้น มีความสามารถในการสร้างสีเขียว มีความสามารถในการสร้างความหนาความสมบูรณ์ ดังนั้น สิ่งที่เป็นคำตอบให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เห็นภาพชัดเจนถ้าเราจะตอบโดยละเอียดนะครับผมตอบโดยละเอียดเนี่ยมันมี2ขั้นตอน หมายความว่าเมื่อใบทุเรียนมีอายุ30 วันโดยประมาณใบกลางเต็มที่เราก็ทำการพ่นสาร ในระหว่างที่เราทำการพ่นสารนั้นเราก็จะต้องแบ่งออกมาเป็น2ช่วง คือ60 วันและ90 วัน ใน60 วันกับใน90 วันก็คือเดือนที่2หลังจากการแตกใบอ่อนและเดือนที่3เดือนที่3ก็คือเดือนแห่งการออกดอก สิ่งที่จะเป็นคำตอบให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ตัดสินใจก็คือ ถ้าในกรณีที่ ทุเรียนของเราในสวนของเราเราพ่นสารไปแล้วความสมบูรณ์ของ ใบยังไม่เพียงพอ ในช่วงระยะแรก เราก็อาจจะยังสามารถที่จะไปเพิ่มคุณภาพของใบนั่นคือประกอบไปด้วยปุ๋ยทางใบสูตรเสมอ มีอาหารเสริมครบสูตร มีพลังงานจะเป็นน้ำตาลทางด่วนเป็นกรดอะมิโนอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ เราสามารถที่จะเพิ่มไปในขั้นตอนที่1ถ้าในกรณีที่คุณภาพใบทุเรียนของเรายังไม่ดีเพียงพอ หลังจากนั้นแล้วเราก็จะเข้าสู่ขบวนการ ในเดือนที่3เดือนที่3ก็จะเป็นลักษณะของปัจจัยที่มีความสำคัญก็คือเราจะต้องลดไนโตรเจนลงก็คือปุ๋ยจะเป็น 5 25 30 7 23 34 6 32 35 หรือสูตรใดก็ตามที่เป็นตัวหน้าต่ำตัวกลางสูงตัวท้ายสูง เพราะตัวหน้าต่ำจะลดฮอร์โมน GA หรือ gibberellic acid ตัวกลางสูงก็จะทำให้ยอดแก่เร็วยอดอั้นตัวท้ายสูงก็จะทำให้ใบแก่เร็วและมีส่วนส่งเสริมการออกดอกนี่คือปัจจัยหลักตัวที่1ตัวที่2ครับก็คือแคลเซียมโบรอน ซึ่งจะมีหน้าที่ในการย้ายพลังงานจากใบลงมาท้องกิ่งตัวที่3ก็คือแมกนีเซียม ตัวที่4ก็คือพลังงานในรูปของกรดอะมิโนเป็นอะมิโนโปรตีน ตัวที่5อาจจะเป็นตัวเสริมอย่างเช่นอะโทนิก นั่นคือ ปัจจัยชุดสะสม ที่เราก็จะดำเนินการพ่นต่อไปในเดือนที่3คือ60วันไปถึง90วัน เพื่อที่จะให้ใบนั้น พร้อม สมบูรณ์และพร้อมต่อการออกดอก นี่คือกลุ่มปัจจัยที่เราสามารถที่จะ ทำได้2แนวทางหรือ อีกในกรณีหนึ่ง พิธีกรที่ได้เตรียมต้นมาดีเตรียมใบมาดีพร้อมแล้วนะครับทุกอย่าง หลังจากที่เราทำสารไปแล้ว ปัจจัยที่เราจะให้เราตัดเป็นปัจจัยชุดสะสมไปเลย นั่นหมายความว่าเป็นเรื่องของปุ๋ยทางใบที่เป็นสูตรตัวหน้าต่ำกลางสูงฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมสูง มีในส่วนของแคลเซียมโบรอนมีในส่วนของแมกนีเซียมมีในส่วนของกรดอะมิโนมีในส่วนของธาตุอื่นๆมีในส่วนของอะโทนิก กลุ่มเหล่านี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เราเติมเข้าไปในทางใบ ในส่วนของทางระบบราก เราก็จะมีการให้ในส่วนของปุ๋ยสูตรที่เป็นสูตร ในลักษณะของไนโตรเจนต่ำ8 24 24 9 25 25 บางท่านก็บอกว่าอ้าวหมอทุเรียนนี่โบราณนะ เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้กันแล้วสูตรนี้นักวิชาการก็บอก ใช่ครับ อันนั้นก็คือในส่วนของนักวิชาการ แต่จากงานศึกษาของเราเรายังคงต้องเข้าใจครับว่า ตรงนี้เป็นเทคนิคกับกลุ่มผู้ทำสาร คือถ้าเราให้สูตร อื่น ผมคงไม่กล้าระบุนะครับ ไนโตรเจนสูงฮอร์โมนจิ๊บก็จะสูงการแตกใบอ่อนก็จะเกิดขึ้น ตัวกลางต่ำ ก็จะมีผลต่อการทำให้ยอดนั้นแก่ช้า นั่นเป็นประเด็นที่เป็นมูลเหตุเพราะฉะนั้นเราก็ยังคงบอกว่าเฉพาะกลุ่มผู้ทำสารยังมีเหตุผลและมีความจำเป็นที่จะต้องลดไนโตรเจนเพื่อที่จะให้ระดับฮอร์โมน GA หรือ gibberellic acid ลดลง มีตัวกลางสูงตัวท้ายสูงอาหารเสริมก็จะเป็น TK ซอย 1 ซึ่งมีแคลเซียมมาก TK ซอย 2 มีโบรอนมากเซอร์คอนมีแคลเซียมสังกะสีมากอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ให้ทางดิน เพราะฉะนั้นจึงเป็นปัจจัยที่เราเข้าไปเสริมตั้งแต่ใบทุเรียนหลังจากทำสารไปจนกระทั่งถึงใบแก่ยอดอั้นยอดตันเราก็จะทำการหยุดพักการให้ปัจจัย ผมย้ำนะครับว่าการหยุดพักการให้ปัจจัยตรงนี้ เพื่อที่จะ 1. ให้เขามีเวลาใช้พลังงานของเขาอย่างสมดุล เพราะถ้าเราไปทำการจัดการเปลี่ยนแปลงไปกระตุ้นไปให้ปัจจัย อาจจะไปเปลี่ยนโครงสร้างจากการขยายพันธุ์มาเป็นการแตกใบอ่อนซึ่งเป็นปัญหาเหมือนกับในปีที่ผ่านมาครับ สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ